G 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 what's up everyone? Welcome to D J Ten Smith Channel. Yeah สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ ZD Toys E P ที่ ยี่สิบเก้า ครับผมกับ Iron Man Mark ที่ สี่สิบหก ครับผม Civil War นั่นเองกัปตันอเมริกานะครับ Mark ที่ สี่สิบหก ตัวล่าสุดจาก ZD Toys ที่เพิ่งออกมานะครับผม หลายๆ คนรอดูอยู่นะ มาช้านิดนึงนะครับผมช่วงที่ผ่านมาแอบยุ่งมากๆเลยนะครับ ก็เพิ่งจะมีเวลานี่แหละ จะได้ unboxing แกะสักทีนะครับผม เดี๋ยววันนี้ได้เห็นกันแน่นอนนะ แล้วก็มีนี่เลยนะหนึ่งต่อหนึ่ง Helmet นะครับ Iron Man Mark ที่ สี่สิบหก เคยรีวิวให้ดูไปแล้วแหละ ย้อนไปดูได้ใน playlist Marvel นะครับ Collection นะเดี๋ยวจะเอามาเทียบให้ดู หนึ่ง ต่อ สิบ กับ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เหมือนกันไหมนะครับสำหรับ Iron Man Mark นี้นะ เดี๋ยวก่อนจะไป Unboxing อัปเดตกันนิดนึงครับสำหรับ ZD Toys นะครับ ตอนนี้ก็มีภาพปล่อยออกมาแล้วนะ ตัวต่อไปเหมือนที่กำลังจะออกมาสำหรับสาวก Iron Man ก็คือเจ้า Whiplash นั่นเองนะครับ ตัวร้ายจากภาคที่ สอง นะ เห็นภาพแล้วก็ร้องว้าวเลยนะครับ หลังจากที่มี Iron Monger ตัวร้ายจากภาคแรก อันนี้เป็นตัวร้ายจากภาคที่ สอง เงามาเลยนะ เงินแบบเท่มากนะครับชุดนี้ แต่เหมือนว่าเขาจะไม่ปล่อยออกมาเป็นกล่องเดียวแยกนะครับผม เพราะว่ามันจะมีตัวนี้ออกมาเป็นกระเป๋านะครับผมนี่เลยจาก Mark ห้า นั่นเองภาคที่ สอง เหมือนกัน แล้วเขาจะเอา Whiplash แล้วก็มี Iron Man Mark ที่ ห้า ใส่เข้ามาอีกนะ เหมือนจะขายเป็นเซตยังไม่ยอมแยกนะครับผม ราคาเห็นมีหลุดมาแล้วนะ บอกว่าประมาณ หกพัน บวกนะครับ กระเป๋าเนี่ยเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากได้เข้ามาใน Prop Replica Collection มากนะครับ จริง ๆ แล้วก็แอบสั่งไปแล้วด้วยตั้งแต่ก่อนยังไม่รู้ราคาเลย เพราะว่าอยากได้กระเป๋าใบนี้มากนะ แต่ส่วน model เนี่ย Mark ห้าเนี่ยมีแล้วนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็น แอล อี ดี หรือเปล่าใครที่ยังไม่มี Mark ห้า ก็จัดชุดนี้ก็ถือว่าคุ้มเหมือนกัน ส่วน Whiplash เดี๋ยวรอดู คิดว่าถ้าเกิดชุดเนี่ยมันออกยากราคามันสูงเกิน เดี๋ยวเขาก็แยกออกมาขายอีกก็ใจเย็นๆ รอดูกันต่อไปละกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามนะครับข่าวสารนะเพจ ZD Toys Thailand หรือว่ากลุ่มการซื้อขาย ZD Toys Thailand กันได้นะครับ บน Facebook นะ สั่งของ Pre-order นู่นนั่นนี่นะลายอื่นนอกจาก Iron Man ก็เริ่มมีปล่อยมาด้วยนะ เห็นล่าสุดอุลตร้าแมนมาแล้วนะ แอบอยากได้เหมือนกันครับอุลตร้าแมนนะ จาก ZD Toys ว้าวเหมือนกันมีหัวมาเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ เอาละครับจะพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไป Unboxing กันเลยครับทุกคน เย้ กล่องก็ไซส์เดิมเนี่ยแหละนะ Mark ที่ สี่สิบหก เหมือนรุ่นหลังๆที่ออกมานะครับ สกรีนนะ กล่องเป็นแบบรุ่นใหม่นะครับ อย่างที่เห็นเลยด้านหน้านะ เสียดายนะครับนะ คิดถึงกล่องรุ่นเก่าที่เป็นรูด้านหน้าโชว์ Arc Reactor แต่เดี๋ยวรุ่นใหม่เนี่ย มันก็สวยดีแหละนะ กราฟงกราฟิกนะ กัปตันอเมริกา Civil War อย่างที่เห็นเลยนะครับ ZD Toys Mark ที่ สี่สิบหก นะ ด้านข้างก็มีการสกรีนโลโก้มาให้เต็มๆแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังเหมือนเดิมครับนะ รายละเอียดของ model ท่า pose ต่างๆ part ที่ให้มานะ ตัวหนังสือจีนเหมือนเดิมนะครับ เอ บี เอส พี วี ซี นะ Material นะ วัสดุที่ใช้นะครับ Infinity Action นะครับผม นี่เลย Infinity Saga เปิดกล่องแม่เหล็กเหมือนเดิม นี่เลย นี่ครับ ฟุบ ฟืกเป็นไง มี model ไหม มี <laughs> Mark ที่ สี่สิบหก แล้วก็แน่นอน ชุบ นี่กับวู้วู้วู้นี่เลย part ที่ให้มานะครับ ที่รองเพราะว่าเห็นมีชิ้นส่วนใหม่นั่นเองนะ นอกจากมือ สาม คู่เหมือนเดิมนะครับ มี part เป็นเหมือนน่าจะเป็นที่แขนหรือที่ไหล่เนี่ยนะ เป็นเหมือนอาวุธ Repulsor ยิงออกมานะ แล้วก็ฐาน Civil War สีแดงขาหนีบ แล้วก็มีไฟเอฟเฟกต์สี่ชิ้นนะครับสำหรับ part เสริมจาก Mark ที่ สี่สิบหก แกะออกมาเรียบร้อยครับผม นี่เลย Mark ที่ สี่สิบหก สเกลหนึ่งต่อสิบ เหมือนเดิม ความสูงอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า เซนเหมือนเดิมนะครับผม ZD Toy สีนะครับแดง ออกแบบแดงเข้มๆนะตัวนี้ไม่ได้แดงสว่างเหมือน Mark ตัวอื่นนะเออแต่ชุดรายละเอียดลายเส้นตอนนี้ดูคร่าวๆผ่านแวบแรก ว้าวอยู่ครับเหมือนเดิมเลยนะ เจ๋งมากๆครับ เดี๋ยวมาดูจุดขยับกัน นี่แหละครับ จุดสังเกตนะ Mark สี่สิบหก มันจะมีสีเงินเงินเข้ามานะ ชุดมันจะเป็นชุดเดียวกับ Mark สี่สิบเจ็ด นี่แหละ อีกตัวหนึ่งที่ยังรออยู่นะ ที่เปลี่ยนเป็นสีเงินนะครับผม หมวกก็เป็นหน้ากากทองนี่เลยมีลายเส้นตัดที่หน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ Arc Reactor นี่เลยจะมีเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูเหรอ เออนะ แล้วก็มี Arc Reactor กลมๆ อยู่ตรงกลางนะครับ หัวหมุนก่อนเลยปึ๊บแน่นอน สามร้อยหกสิบ องศาสบายๆ เงยหน้าได้นิดนึง ก้มหน้าได้นิดนึงแบบนี้นะครับ แขนกลางฟุบนี่เลยเกราะที่ไหล่ยกขึ้นมา แม่แจ๋วเลย แน่น แน่นแน่นนะครับ ประกบไปก็นะ เกือบสนิทดี นะลายประกบโอเคอยู่นะครับหมุน แน่นอน สามร้อยหกสิบ ได้แน่นอนบอจอย ข้อศอกนะครับงอได้มือบิดได้ถอดเปลี่ยนได้นะครับ part ที่เขาให้มาก็สามารถเปลี่ยนเล่นได้ประกบเข้าไปแบบนี้ก็สนิทดีใช้ได้แจ๋วนะครับข้างหลังมีปีกไหมมีนะเห็นเหมือนมีข้อพับอยู่ตรงนี้ไม่มีเล็บพอดีอ่ะกางออกได้นี่เลย แป้มเปิดมาแล้วหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งต้องแอบงัดข้างๆตรงนี้อึ๊บนี่เลยอีกหนึ่งข้างก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ Mark ที่สี่สิบหกแอบเห็นมี defect จากโรงงานสีนิดนึงด้วยตรงนี้ ข้างนี้ล่ะมีตรงสีทองอืมแอบไม่ค่อยเรียบร้อยตรงนี้นิดนึงนะ defect อ่ะไม่เป็นไรปุ๊บขึ้นมาโยกยืดขึ้นตัวก้ม ได้นิดนึงอืม นะติดตรงตรงนี้อืม superhero landing อาจจะโค้งได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตัวนี้นะครับอ่ะกดลงได้ขากลางปุ๊บปกติแน่นตัวนี้อ่ะแจ๋วเลย นะเข่าฟุบ อึบอึบอึบอืมแน่นดีนะครับเท้าขยับบิดได้นิดนึงนะตามปกติของ ZD ก็ถือว่าแจ๋วอยู่ข้อต่อจุดขยับแน่นครับตัวนี้ Mark สี่สิบหก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคผ่าน คราวนี้มาดู part อะไหล่กันบ้างครับผมนี่เลยชอบ Mark สี่สิบหก มือนะครับจะไม่เหมือนมือสำหรับ Mark อื่นๆเห็นไหมมันจะมีลายเงินเงินไม่ใช่เป็นมือสีแดงเรียบๆนี่คือไฮไลท์ของ Mark สี่สิบหก เลยนะทุกมือเลยนะครับจะมีอย่างนี้นี่เลย แจ๋วครับนะแล้วก็ตัว Repulsor เป็นลายชัดเจนเลยอันนี้ สวยงามมา part ที่เปลี่ยนมาให้นะครับแต่ตอนนี้ชุดอะไหล่ตัวนี้น่าจะเป็นเกราะที่บ่านะอันหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ชัดๆครับผมนี่เลยที่ตัวก็จะมีพวกลายสีเงินเงินแบบนี้นะ Mark สี่สิบหกนะครับที่ขาก็มีแบบนี้นะรายละเอียดเพิ่มเติมจาก Mark อื่น นะที่แตกต่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ส่วน part ที่ให้มาเปลี่ยนนั้นก็คือจะมี part ที่เกราะ ตรงบ่านี้สองชิ้นแล้วก็ที่แขนตรงนี้ครับสองชิ้นนะก็เป็นเหมือนสลักนะง่ายๆเลยงัดออกมานี่แบบนี้ นะครับสองข้าง ปุ๊บเหมือนเปิดอาวุธยิง missile เออนะแล้วก็มือก็ถอดออกมาก่อนก็ได้ครับดึงออกมาโป๊ะแค่นี้เลยง่ายๆแล้วก็ แกะ นะงัดออกมาตรงนี้เหมือนกัน ถ้ามีเล็บก็จะง่ายหน่อยตอนนี้ไม่มีเล็บก็แอบ ยากนิดนึง เรียบร้อยครับนี่เลยแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะมีรูๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ part ที่แขนเนี่ยมันจะไม่ได้แบบว่าตามลายเดิมเป๊ะๆนะ เดี๋ยวนะอันไหนซ้ายอันไหนขวา อันนี้น่าจะข้างนี้แหละถูกแล้วสลับกันอย่างนี้ไม่ถูก ต้องข้างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ แบบนี้เหรอ อ๋อ มันจะมีรอยโค้งอยู่นี่ไง ปุ๊บ ประกบเข้าไป อ่ะ ก็เป็นเหมือนแขนมันเปิดออกมา แล้วก็เห็นแบบว่าอาวุธที่อยู่ข้างใน missile ตรงนี้ที่กำลังจะยิงอยู่ อ่ะ ก็เท่เลย ส่วนตัวบ่า ก็ประกบเข้าไปง่ายๆแบบนี้ ปุ๊บ เอ้ยอ๋อ นี่ไง ฝั่งนี้ถูกแล้ว body line มันจะต่อเนื่องกันแบบนี้นะครับ อ่ะ แจ๋วเลยก็เท่ จะเปลี่ยนนะ เรียบๆหรือเป็นอาวุธโชว์แบบนี้ แบบนี้ก็เจ๋งกว่าเลยนะ ก็เท่ดีครับ แบบนี้แล้วก็เลือกมือเจ๋งๆมาใส่ ก็ว้าวเลยนะ ZD เติมอันนี้มาให้เราได้เล่นกันเพิ่มนะครับ เจ๋งมาก นี่ครับ ใส่มือเปลี่ยนมือแบบว่าใส่ไอพ่นไฟเอฟเฟกต์เข้าไปนะเต็มชุดเท่เลยนะ รวมๆก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ Mark ที่ สี่สิบหก นะ รอมานานก็ถือว่าแจ๋วเลยมี part เสริมนู่นนั่นนี่มาให้เราเปลี่ยนเล่นกันได้ เท่ๆเลยแบบนี้จัดท่าพงท่า pose ได้สนุกจุดขยับแจ๋วอ่ะไปจัดกันได้ครับ Mark ที่ สี่สิบหก Civil War มีอีกอย่างหนึ่งไม่เล่นไม่ได้นะครับผมนี่เลยโล่กัปตันอเมริกานะ Tony stark มาทวงโล่คืน <laughs> นะครับ อันนี้เป็นโล่หนึ่งต่อสิบสองนะครับผมนะก็จะดูเล็กๆหน่อย แต่ก็เล่นด้วยกันได้นะ แบบนี้นะครับ โล่นี้คือโล่ของพ่อฉันเอาคืนมาสตีฟ <laughs> และนี่เลยครับ หมวก Iron Man Mark ที่ สี่สิบหก หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ และก็หนึ่งต่อสิบนี่เลย <laughs> เห็นไหมลายทรงลายเส้น โอเคนะ เหมือนอยู่เหมือนอยู่ <laughs> เสียดายอันนี้เปิดไม่ได้แล้วก็ยังไม่มี แอล อี ดี นะ <laughs> ไหนลองเอา Mark สี่สิบหก มาอยู่กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ตอนนี้ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบห้า นี่เลย ดูกันนะ สี่สิบหก รายละเอียดอย่างที่บอกว่าจะมีสีเงินพวกลายเส้นจุดต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะครับนะ สี่สิบหก ก็จะมายืนอยู่ตรงนี้และใกล้และใกล้ถึงเวลาที่เราจะต้องจัดตู้ Hall of Armor เพิ่มอีก เจ็ด ตู้แล้วนะ ก็ขาด สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมก็รอต่อไป ห้าสิบ มาแล้วแล้วก็ แปดสิบห้า เดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับมาแล้วเหมือนกัน ชวบโอเคครับผมก็ unboxing review ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะ เจ้า Mark สี่สิบหก นะครับนะรวมๆถือว่าแจ๋วเลยนะ มีจุดหนึ่งที่ไม่ชอบก็คือ part ที่แขนที่ให้มา แอบมีหลวมใส่แล้วหลุดๆนะครับ ใครจะเล่นก็ต้องเหมือนแอบกาวน้ำมันติดไว้นิดนึงนะ ก็ไม่เป็นไรเขาเพิ่งลองทำเปลี่ยน part มาให้เราเล่นเพิ่มแบบนี้นะครับ ก็โอเคแล้วราคาเท่านี้เองนะ ได้แบบนี้ก็ว้าวแล้วล่ะครับ ใครอยากได้ก็อย่างที่บอกเลยนะ เพจ ZD Toys Thailand หรือว่ากลุ่มการซื้อขาย ZD Toys Thailand นะ ก็ลองไปดูกันนะ ยังมีของกันอยู่ของเข้ามาเรื่อยๆ เพราะว่าเพิ่งมาเองนะสำหรับ Mark ที่ สี่สิบหก นะครับ อี พี ต่อไปครับผมเดินทางมาถึงแล้วนะ จริงๆแล้วตัวนี้ออกมาก่อนยังไม่ได้รีวิวสักทีเลยนะ กับ Mark แปดสิบห้า เวอร์ชันที่ สอง นั่นเอง ใครยังลังเลยังไม่ได้จัดนะครับ อยากรู้ว่ามันว้าวไหมสำหรับ Mark แปดสิบห้า เวอร์ชันสอง กล่องนี้ก็รอติดตามชมได้ที่นี่เลยครับ DJ Ten Smith Channel แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนไปละ Peace.